เวลา 15:35 น.วันนี้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาไปทรงวางศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลจังหวัดนครราชสีมาหลังใหม่ศาลจังหวัดนครราชสีมาเดิมชื่อศาลมณฑลนครราชสีมาจัดตั้งตามประกาศตั้งศาลยุติธรรมมณฑลนครราชสีมาเมื่อรัตนโกสินทร์ศก 116 ต่อมามีกฎหมายยกเลิกการปกครองแบบมณฑลและจัดระเบียบบริหารราชการส่วนภูมิภาคเป็นจังหวัดและอำเภอถ้ายังมีกฎหมายยกเลิกศาลมณฑลและใช้ชื่อศาลจังหวัดนครราชสีมาอาคารที่ทำการหลังใหม่ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปี 2550 เป็นอาคารทรงไทยแบบประยุกต์ขนาด 30 บัลลังก์มีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีในท้องที่ 19 อำเภอได้แก่อำเภอเมืองปักธงชัย พิมายโชคชัยคอนบุรี โนนสูง โนนไทยจักราช ชุมพวง ห้วยแถลง ขามสแกแสง ขามทะเลสอ เสิงสาง หนองบุญมาก วังน้ำเขียว เฉลิมพระเกียรติ พระทองคำ เมืองยาง และอำเภอทะเมนชัย โอกาสนี้ได้ทอดพระเนตรส่วนต่างๆภายในอาคาร จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาทรงเปิดอาคารยุพราชเบญจมงคลซึ่งสร้างขึ้นเพื่อเป็นอาคารเรียนรวมมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาถือกำเนิดจากโรงเรียนฝึกหัดครูมูลกสิกรรมมณฑลนครราชสีมาตั้งแต่ปี 2466 ต่อมาได้รับการยกฐานะเป็นวิทยาลัยครูนครราชสีมาและสถาบันราชภัฏนครราชสีมาจวบจนเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาปัจจุบันเปิดสอนหลักสูตรหลากหลายสาขาและรับนักศึกษาเพิ่มขึ้นตอบสนองความต้องการของสังคมจึงได้ก่อสร้างอาคารเรียนรวมขึ้นเพื่อจัดสอนนักศึกษาเป็นหมู่เรียนขนาดใหญ่ในรายวิชาพื้นฐานโดยก่อสร้างแล้วเสร็จเปิดใช้งานได้ตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2554 ได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานชื่อว่าอาคารยุพราชเบญจมงคลโอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้แทนมหาวิทยาลัยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารแล้วทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลปกครองนครราชสีมาซึ่งเป็นศาลปกครองในภูมิภาคแห่งที่ 3 ที่เปิดทำการเดิมเช่าอาคารราชสีมาเซ็นเตอร์เป็นอาคารที่ทำการชั่วคราวเปิดทำการเมื่อปี 2544 ขณะเดียวกันยังได้ประสานกรมธนารักษ์เขตพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาเพื่อขอใช้ที่ราชพัสดุและที่สาธารณประโยชน์เพื่อก่อสร้างอาคารที่ทำการศาลปกครองนครราชสีมาจนแล้วเสร็จภายในมีห้องพิจารณาคดี 4 ห้องและห้องไต่สวน 3 ห้องมีเขตอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีปกครองรวม 4 จังหวัดได้แก่จังหวัดนครราชสีมา ชัยภูมิ บุรีรัมย์ และสุรินทร์ โอกาสนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้มีอุปการะคุณแก่ศาลปกครองและทรงลงพระนามาภิไธยและทรงลงพระนามในแผ่นศิลาแล้วทอดพระเนตรส่วนต่างๆภายในอาคาร